สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะครับ สถานที่ก็กว้างขวางครับผม วันนี้เจอกันแน่นอนครับ ทีมงานเราก็มาแล้วครับ ดีตอนเช้าๆครับ อากาศดีนะครับ อย่างน้อ โอ้ มีแก๊ปด้วย ครับพี่น้องครับ หิวแต่เช้าเลย หิวแต่เช้าเลย
โอ้ยังบ่ทันได้กินหยังอยู่ตอบตอดวางปิ่ง เหมือนน้องเตือนเขาออกมาแล้วครับแก้
อืม
อ๋อตรงนั้นตรงนั้น รถ ป่านะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นรถ รถสิบล้ออะไรจอดยาวแบบสิบล้อคันรถบัสรถอะไรอย่างเงี้ยครับจอดเรียงยาวเลยนะครับคุณบอสคุณบอสบอกนะครับพอพอเดินเดินเข้ามาก็จะเห็นพวกรถบัสรถอะไรจอดอยู่ขวามือนะครับ ที่ที่ที่เขาบอก อาจจะออกมาจากเสาอะครับออกออกมา ครับ ได้ได้ครับได้ครับแล้วก็เวทีมันจะตั้งเขียนมาบอลบอกห้าวันเสาร์แล้วก็
โอ้ เหมือนกับจะหนาว ๆ
ครับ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 
สรุปแล้วรถรถบัสจอดข้างนี้หรือว่าถนนฝั่งนู้นครับ
จอดข้างนี้ครับจอด
จอดข้างในนี้เนาะ
ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้จะไม่มีเขตตรงนี้มาปิดนะครับ
จอดข้างในริมนี้เนาะริมป่าหญ้านี้เนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างเย่ไปได้ไงดีก่อน
ขยับเลยบ่ เอาเลยบ่
เอาเลย
ตั้งเลยเขาก็ต้องขยับเลยล่ะ
ขยับรถ
จัดการเลย
พวกเราก็ต้องอยู่กับท่านผู้ชมใช่ไหมวันนี้
พวกเราก็ต้องรวมตัวอยู่กับท่านผู้ชม
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เจ้าเฮ็ดจังได๋บัดนี้
พ่อพร้อมแล้ว
ไว้ผมผม
พ่อเพิ่งตื่น
พ่อพร้อมแล้ว
โอ้ยเขาสิมาเหี่ยวสิ
เราเรามีคนมีคนบอกนะว่าจะไปปลุกพ่อด้วยนะ แต่ว่าออกมาปุ๊บบ่เห็นพ่อครับ
ตีสองครึ่งออกมาแล้ว
ก็จะเอาหน้าเข้าแหละครับ
แต่ตรงนี้ไม่มีคนดู
ให้เด็กลงฝั่งซ้าย
มันมันแอบเข้าได้แอบเข้าได้ไหม
โอ้ มีฮอดพุ่นพุ่นบ่นี่อยู่ในป่าในดง มีคนเที่ยวบ่ล่ะ คืออยู่ในป่า <laughs>
แคมปิ้ง
โอ้ ปีใหม่เด้นี่เนาะ
แมนก็จัดก็แคมปิ้ง
โอ้ อาบน้ำอาบท่าไสบัดนี้ โอ้นั่นไง อืม โอ้ เอา บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ
ประชันสองเวที
ฮะ
ประชันสองเวที
แบบใด
สาวน้อยปะทะไหทองคำ
วันนี้เหรอ
ลำไยไหทองคำข้างหลัง
อืม บัตรเท่าไหร่อ่ะ
บัตร
โอ้เขาเก็บหน้างานเลยเหรอ
ใช่ครับผมได้ถ่ายมาอยู่บัตร
อ๋อ
ราคาบัตร สามร้อยห้าสิบต่อวัน
อื
พรุ่งนี้เสียงอีสานวันนี้เราปะทะไหทองคำ
ม โอ้ ใครจะดูอะไรก็ดูได้อืม
ใช่ครับดูได้ คือจะมาดูนี่ปุ๊บก็ไปดูนู่น ดูได้ทั้งสองเวทีเลย
เอาลองดู ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พร้อมลุย ไปที่ไปใส่ไปฝุ่นบ่
ครับเล็งใส่ประตูนะครับ
อืม
เฉียงออกจากหมู่บ้าน แหล่งชุมชน
อืม
โจทย์ง่ายๆครับเมื่อเนี่ย
จดยังไง
สถานที่กว้างขวาง
เลิกตีไหนไม่รู้
ยังไม่รู้เลยครับ
เวลาเดิมนั่นแหละ
ครับแต่สถานที่โอเคนะ
ไม่ให้ อืม
ผมว่า
ได้ยินแต่ได้ยินแต่ว่าโอ้สถานที่แคบมากเลยวันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ว้าย บ่แคบแล้ว
คนเขามาฮอดตีสามป๊าดคือกว้างแต่ว่า
แล้วงานมีสองโซนพ้นบ่ได้น่ะบ่แคบเด้นี่
อืม ใครจะเที่ยวไหนก็เที่ยวได้เลยบัตร
ครับ จุจุคนแบบสองสามหมื่น
อืม
สบายสบายละ หม้องจอดรถสามสี่หม้อง
อืม
มีแต่หม้องกว้างๆ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับจัดงาน อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม
มาถอยมาล่ะ
อืม
ตะวันเนี่ย
อากาศดีนะครับวันนี้ ดีจน
จ่อยๆเลย แต่เพิ่นข่าวมาคือตกอ้อมกรุงเทพกรุง
แมน ไป
ใจคนเว้นเว้นปทุมมาอย่างหม่องกันเด้อ
เออ แต่ว่ามาเมื่อคืนนี่ตกเด้ ตกอยู่แถวอ่าแถวแถวได้หูตกแห้งเติบ
อยู่เนี่ยดิ ก่อนเราออกมาก็ตก
แมน
ครับ ตกอยู่กระทุ่มแบนบ่
อืม
หรือหยังอะ
อืมประมาณน่ะ
เปียกหมอดยอด
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ